จริงพี่ คือยังไม่ทันทำอะไรคือหัวเราะตามวันนั้นอ่ะคลิปไวรัลนั้นอ่ะมันเกิดจากอะไรทำไมถึงหัวเราะได้ขนาดนั้นที่ที่ที่จีนอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คือเหมือนเขาให้ทำตลกใส่พี่พี่แฟนคลับแล้ว
ทำไมนะ
แล้วคนนั้นหน้านิ่งมากหน้าชีแบบหน้าชีอย่างเงี้ย แล้วที่จุงขำไม่ได้คือขำหน้าชีที่แบบว่าหน้าชีนิ่งมากเราก็เลยแบบขำให้เขาดูเลยเผื่อเขาจะขำตามแต่ชีก็แบบเก็บอารมณ์อยู่
อ่
ใช่มันเป็น
เวอร์
า
mission ค่ะถ้า
อ๋อเป็น
ใช
เขาขำก่อนคือ่เขาแพ้เราแต่พี่เราอะขำนำเขาไปแล้ว
mission แล้วเรารู้ไหมว่าตอนนั้นแพ่ติดตามนะเดี๋ยวหาว่าแพ่ไปติดตามแพ่ติดตามเรารู้ไหมว่าเราเป็นคนสวยแล้วเราสามารถทำท่าลิงใส่เขาแบบนั้นได้เลยเหรอ
เออ
ยัง โอ๊ย
แล้วทุกคนก็หัวเราะตาม
โอ๊
เหงื่อแตก
ยทำยังไงดีอ่ะ
เอ็นดูนะคะ
โอเค
เอาล่ะ
หนูไม่กลัวพี่ฝ้ายแล้วเดี๋ยวพี่ฝ้าย
พี่ไฟพี่ไฟเอาไม่อยู่
พี่ พี่ฝ้ายกลับมาก่อน
พี่ไฟไปไกลเลยทีนี้
โอ๊ ย
พี่ฝ้ายจะขายไม่ได้ เพราะหัวเราะอยู่
โอเค วันนี้ขอบคุณ ขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณที่มาจอยในไลฟ์ขอบคุณนะคะทุกคนอย่าลืมนะแฟนมีตน้องที่ยูเนียนใช่ไหมคะเดือนหน้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ ยี่สิบธันวานะคะ
ยี่สิบเอ้ยเดือนนี้
เดี๋ยวนี้
เดือนนี้ค่ะ
เออนะ
เดือนนี้
พูดผิดพูดไม่ถูกเลย
เดือน
พูดไม่ถูกแล้ว
เราพูดไม่ถึง สองคนมันใส
เอาคนอำนาจเจ้าเด้ เจ้าคนบ้านไหน
ใครเป็นคนถูกที่
เออ
ยูใสก็เป็นคน
สวยมาก
เราเป็นคนสวยเป็นคนสวยได้ล่ะล่ะก็เป็นคนสวยได้ล่ะ
ไฟก็เป็นคนสวย
โอ๊ยไปดีกว่าไม่ไหว
เป็นคนสวยคนสวย
กันค่ะ
รักแร้เปียกหมด
โอเค
พี่ไฟขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ไฟนะ
เดี๋ยวร่วมงานกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยนะคะ